เอาละวันนี้คงกันด้วยโยม LENTHAMAI กลับ moodeng fruit 2ใช่เขาเปลี่ยนชื่อแต่ นั่นแหละนะครับนะตอนนี้เราจะมารีวิว Elizabeth ใช่ เอาอยู่ไหนวะ เป็นอาวุธใหม่นะที่เพิ่งมาเลยนะครับโกโจที่ไม่รีวิวเพราะมันแพง นี่หยิบแป๊บ Elizabeth นะเป็นเคียวนะ อันนี้จากเรื่องอะไรวะ อันนี้ผมแน่ใจว่าจากเรื่อง อะไรอ่ะจาก Fate หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ว่ะ Fate หรือ Shadow วะนะรีวิวได้ว่าทุกคนมาบอกเลยทำไม่ยาก มีเอฟเฟกต์ปะ มันจะไม่มีอะไรนะ นี่ประมาณนี้ เอาล่ะ skill นะ มีหมด4 skill นะฮะ มี Z นะฮะ นี่ เป็นการเหมือนเพิ่มเลือดตัวเองเนอะ skill Z มองไปเป็น power เลยวะ skill X ฮะนี่มีการปล่อยระเบิดไป ไม่รู้ระเบิดตัวเองหรือมันปล่อยไปด้านหน้านะครับ damage 500,000แต่ตีธรรมดาโคตรแรงอะ skill C ฮะ เป็นการเหมือนแบบอะไรระเบิดรอบตัว อันนี้มองไม่ทันเหมือนกัน skill V เป็นการระเบิดรอบตัวนะ เดินเรียกฝนมาด้วย นี่ฝนเลือด เขาทำเฟี้ยวเอาล่ะเรามาสอนหาเลยดีกว่าทุกคนก็ ให้เรานะไปเสกบอสเนอะตรงนี้ เป็นบอส Elizabeth นะครับนะจะเสกนี้ได้ นี่ตรงนี้ ตัวนี้เลยนะเสกตัวนี้ใช้บัตรนะก็คือเลือดนะครับ จากไอ้ตรงเนี้ย จากเกาะโกโจ Ultimate อะนะฮะเกาะชิบูย่าเนอะ ก็เดี๋ยวตีหาให้ดูว่ามันจะออกไหมวะ ไหนว่าเกาะเนี่ยโกโจ ก็คือตีหาเลือดนะเพื่อมาเสกนะ ตีเอมอนในเกาะเนี่ยที่โอกาส drop ยากๆอะ ไหนวะ drop ไหมไม่ drop เฮ้ย drop คูณ10ปลอมไหมเนี่ย drop ยังอะ ถ้า drop มันจะขึ้นใช่ปะนี่ผมขึ้นมาสักอันสักครู่ทุกคน รอน่าจะ สักพักอะดวงเกลือ ช่วงนี้ดวงเกลือ พี่ไม่ drop จริงดิ ที่ตัวผมไม่มีด้วยสิทุกคนหมดแล้วเด็ก คือกว่าจะตีบอสแม่งจบ เฮ้ย ไม่ drop จริงเนี่ยบรัด เอ้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย ไม่ drop จริงดิพี่ drop เถอะ โอ้นี่ไง drop แล้วนี่ไงบรัดก็นี้เลยนะเป็นบัตรแบบนี้นะนี่ ให้เราไปเกาะเดิม ฮึบ แล้วก็ใส่เลย โอกาสดอกค่อนข้างเนี่ยน้อยเกิน นี่ฮะให้เราเสกเลยทุกคน นี่ มันก็เกิดแบบนี้เลย ก็คือบอสเลือดเยอะนะฮะบอกกับบอสเลือดเยอะ มันจะดูดเลยด้วยนี่แล้วโอ้ยเรียบร้อยครบเลยเว้ย นี่ก็ drop สองอย่างนะ Blood Tear กับ Blood Death นะ แล้วก็อีกอันเนื้อที่เราหานะก็คือเป็นในส่วนของ อะไรนะขออนุญาตเก็บก่อน ผมแดงนะผมแดงของ แชงนั่นเองขออนุญาตเก็บพวกนี้ก่อน โอเค ไปหาผมแดงกันต่อผมแดงนะจะเกิดเกาะนี้นะ เกาะพังห้า เขาเรียกว่าอะไร เกาะเนี่ยไอเกาะพังห้าศาสตร์ นี่ ตีไปเลยฮะ ไม่ drop นี่เกินนะ เรียบร้อย drop แล้วนะครับก็ red hair นะนะครับนะได้เรียบร้อย อันสุดท้ายนะก็ต้องลง dungeon นะ ก็ เดี๋ยวลงให้ดูกันไป เอ๊ะไม่ลงได้มั้ง dungeon ไม่ว่ะ นั่นต้องลง dungeon นะเพื่อหา มุซันบัตนะก็ขออนุญาตไม่ลงกันเดี๋ยวมันนาน นะฮะ dungeon เกิดทุก2 นาทีเนาะแล้วก็หาเอ๊ะ เกิดทุกกี่นาทีวะ2 นาทีป่ะแล้วหาทุก2 นาที อะไรไปทำอะไรก่อนทุกคนมา จุดส่วนจุดทำน่าจะอยู่โลก2นะ บอกเลยจะไปโคตรเยอะเอาทีล้มละลาย เอาล่ะไปกันเลยนะจะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนี่ จะอยู่โคลอสเซียมนะ เฮ้ยปิดไปนี่นะก็ยืนอยู่นี่เลย Elizabeth นะฮะยืนอยู่เลยนะครับนะ จะใช้บัตรเทียบัตรเดทเลดแฮร์มูซันบัตรออฟอะตอมิกลืมออฟอะตอมิก มันต้องใช้ออฟอะตอมิกนะทุกคนลืมบอกเลยเมื่อกี้ลืมโทษ ใช้10 ล้าน gem นะแล้วก็100 money นะครับนะประมาณนั้นใครทักมาอย่าพึ่ง นะครับประมาณนี้สวิธีทำนะส่วนออฟอะตอมิกก็ อะตอมิกอะไรวะชาโดเกิดนะก่อนแรกนะแบบก่อนนะวะอย่าย้อนกลับมาแป๊บนึง จุดเกิดมันได้อยู่ กับแป๊บ โอเค ไหนวะ ไอ้ก่อนเนี้ยนะทุกคนไอ้ก่อนเนี้ยที่ชาโดเกิดอ่ะก่อนนี้ ปะถ้าไม่ผิด หน้าก่อนนี่แหละ นี่ไงนะ Off Shadow Off Atomic เนอะเกิดตรงก่อนเนี้ยนะฮะก็ต้องรอเกิดแหละให้ผิดนะเกิดมา10 นาทีถึง5 นาทีปะ จำไม่ได้นะว่า10 นาทีเกิดหรือ5 นาทีเกิด จำไม่ได้เหมือนกันนะประมาณนี้นะวิธีหาElizabeth นะหรือบัตรคลายนะถ้าเรียกกันในชื่ออันนี้ สักอย่าง กระบัดคลายนะครับ ประมาณนี้นะบอกแล้วก็ต้องสวยนะ ผมว่าผมชอบเลย damage ก็พอได้แหละนะฮะ damage ไม่รู้ว่าผมอาจจะไม่เล่นเยอะเกินก็เลยไม่รู้ว่า damage ตอนนี้มันเวอร์ขนาดไหนอะ เพราะตอนแรกยังใช้ Shadow V2 เลย นะฮะประมาณนี้กันนะสำหรับElizabeth นะ moodeng fruit สวัสดีขอตัวลาก่อนทุกคนเจอใหม่คลิปหน้า ลิ้นพันก็ขออภัย ไม่ได้อัดเกมนี้นานบ๊ายบายบาย